โอ้โห เอาพี่แบ็กมาเล่นในโหมดสามสามแบบนี้ ก็แย่ดีครับทุกคน โอ้ว่าละ sniper เจาะเอาจะตายแล้วนิดเดียวเอง ต้องแอบล่วง carry ให้ได้นะ ตาย ก็ต้องแอบล่วง carry ให้ได้นะ ถึงจะชนะ แล้วก็ห้ามตายบ่อย ถ้าตายบ่อยพี่แบ๊กก็ไร้ค่าครับ ว่าละว่าละว่าละ ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาพี่แบทมานะทุกคน เน็ตมันค้างครับ แล้วคราวนี้พอมันเน็ตมาอีกทีนึงก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว ตายว่าแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ซุมเจ้า อืม ไม่ตายว่ะ สวยตายไหมเออทาได้ตายว่ะ สวยพี่ อยู่ไกลเลยครับอยู่ไกล เอาไม่ถึง เกาะสะท้อนเวทจากกันดิ สวยตายไหม ตายอยู่แวนแต่ว่าทาร่าไม่ตาย ทาร่าเกรียนอยู่แล้วเพิ่มเลือดเนาะ ดวงแครี่ดิ ทาร่ามันเกรียนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ผมก็ตายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แอนตาย ตัวไหนอีก ทาร่าหมดเลือดว่ะรีบไปเก็บมันจะได้ไหมวะ ลองดูลองดู เอ้ยตายดิเอามันตายเออสวย สวยทาร่าแตกไปแล้ว เตรียมตัวพวกเองอะเตรียมตัวอ้าวแตกเหมือนกันว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายอ้าวอ้าวตายแทนว่ะ อ้าวมันตายอยู่นะ มันตายอยู่ทุกคนมันตายอยู่นะ ตัดตัด เฮ้ย มันก็แรงเกิน อ้าวตายอยู่นะ มันตายอยู่นะทุกคนมันตายอยู่นะ มันโดนอะไรตายวะ โดนอะไรตายก่อนนะ อืมนี่เอามันดิเอามันดิลุมมันเลยลุมมันเลย ลุมมันลุมมันลุมมัน ลุมมัน ลุมมัน ลุมมันน่ะแบ็กแมนในหมวดสามสามตั้งแต่เล่นมาครั้งแรกเพิ่งชนะ